นี่เป็นอะโวคาโดที่เอามาจากที่บ้านของแม่นะคะ นี่ประมาณนี้ หลังจากที่เก็บแล้วนะคะ เขาก็จะค่อยๆสุกนะคะ นี่ ลูกนี้ยังไม่สุกนะคะ ก็คือจะเป็นสีเขียวเนาะ นี่สุกแล้วก็คือจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ มาชิมกันนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ปีที่แล้วก็ไปเก็บเหมือนกันเนาะ แต่ว่าปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ามันลมมันแรงก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะทุกคน อันนี้เอาไปกินกับน้ำผึ้งหรือว่านมข้นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ของหวานนะคะ ก็ได้เลยเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็คือกินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ ยุง ตอนเย็นก็เลยมียุงนะคะ นี่เนื้อสวยมากเลยทุกคนดิ ดูดิ ถ้าอันไหนที่ไปติที่เปลือกนะคะ ก็คือไม่ต้องไปเสียดายเนาะ ถ้าจุดไหนที่ไม่ดีก็คือไปติตรงเปลือกเลยค่ะ มันเป็นรอยแบบนี้นะคะ เนื้อดีมากเลย อันนี้สุกแบบสุกกำลังดีเลยนะ ไม่ได้สุกมากไปนะคะ ไม่อมน้ำค่ะ เนื้อแบบว่าหอมมันนะคะ ไม่อมน้ำเลย อร่อยนะคะ เนื้อแน่นมาก ถ้าเอาไปใส่กับพวกของหวานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยเลยค่ะ แม่ไม่จอดเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ห้องครัวด้วยหรือเปล่า มันดมควันตลอดเวลาหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดูดิเนื้อสวยมากเลยอ่ะ จะบอกว่าเนื้อแน่นนะคะ หวานแบบธรรมชาตินะ หวานแบบจืดๆนะคะ ประมาณนี้ ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ นี่ มาล่าก็แซ่บๆนะคะ ไปแล้วค่ะ